สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี สปป.ลาวนำค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาจะเป็นของวันจันทร์วันที่ 7 เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง เฮามาไปลุ้นกันเนาะ นี่จะเป็นประวัติของ อ.ปอยเปตค่ะ อ.ปอยเปตวันที่ 4 ที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 4 ที่ผ่านมาเพิ่นเข้าไปวิ่งรูดเข้า 9 เนาะค่ะ 9 บน 9 ล่าง ของ อ.ปอยเปต ของเพิ่นก็ยังถือว่าเดินดีอยู่เด้อค่ะ สายวิ่งสายรูดยังบ่หลุดเด้อค่ะ ของ อ.ปอยเปต ออกเข้าไปวันที่ 30 ค่ะ ของ อ.ปอยเปตเนาะ ยังบ่หลุดค่ะ สี่งวด สี่งวดติดกะสองตัวกะมาหนึ่งตัวอยู่เนาะค่ะ สองตัวกะเข้างวดหนึ่ง ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะค่ะ ของ อ.ปอยเปตเนาะ เอฟซีเพิ่นสายวิ่งสายรูดเป็นจั่งใด มีไผได้ไผหมานนำเพิ่นบ่ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.ปอยเปตหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อ.ปอยเปตที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาพารวย กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ เอามาเบิ่งโตใหม่ของเพิ่นค่ะ โตใหม่ของ อ.ปอยเปต แนวทางใหม่ ไผจะไปต่อเตรียมแคปหน้าจอค่ะ กับ อ.ปอยเปต วิ่งรูดของเพิ่นให้ 4 ตัวเดียวค่ะ มี 4 ตัวเดียว เด่นสองตัวหกหางค่ะ หกหาง สองตัวหกหาง 40 14 24 34 64 84 ค่ะ สามตัวสามหาง 614 624 634 ค่ะ เอาพิจารณาเอาเนาะพี่น้อง ชอบแบบใด แบบเพิ่นตัดออกมาแล้วติ สามหางค่ะ 34 14 24 ค่ะ สามตัวนี้บ่ได้วงกลมค่ะ ทอกันเนาะ ชอบกะจัดค่ะ ชอบกะจัด พิจารณาเอา มักตัวใดชอบตัวใด แนวทางของ อ.ปอยเปตเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ พิจารณาเอา แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับ อ.ปอยเปต แคปหน้าจอไว้ค่ะ ไปใหม่กับของใครมือใหม่ ลุงส่งค่ะ ของลุงส่ง ของลุงส่งวันที่ 4 เนาะ วันที่ 4 ลุงส่ง ลาวพัฒนา ของเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ ของลุงส่ง บ่เป็นหยังค่ะ หลุดไปต่อ ประวัติเพิ่นจักหน้อยค่ะ สามสี่งวด ของลุงส่งเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ หลุดงวด งวดนี้งวดหน้าก็มาใหม่ ไปใหม่ไปต่อกับมือใหม่เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ ไปต่อกับลุงส่งเนาะค่ะ ลุงส่งเพิ่นกะแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆ ที่แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ บ่มีแนวทางก็บ่มีช่องเนาะ มาลุ้นโตใหม่ของเพิ่นเนาะพี่น้อง เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับลุงส่ง เตรียมแคปหน้าจอ ลุงส่งลาวพัฒนา ลุงส่งลาวพัฒนาเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาวิ่งรูด วิ่งรูด 2 กับ 9 ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 9 สองโตหกหางค่ะ 24 28 29 24 28 29 90 96 98 ค่ะ สามตัวสามหาง 824 328 298 ค่ะ เด่นวิ่งรูดเพิ่นเด่น 2 ตัวเดียวค่ะ รอง 9 เด่น 2 รอง 9 เนาะ เน้นเพิ่นสามหางค่ะ สองตัว 24 28 90 สี่หางค่ะ สี่หาง 90 98 เนาะค่ะ ของลุงส่ง เพิ่นเน้นมาสี่หางค่ะ สามตัวนี้ท่อกันเบิดเด้อค่ะพี่น้อง ท่อกัน 824 328 298 ของลุงส่งค่ะ แนวทางของลุงส่ง แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับลุงส่ง แคปหน้าจอไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งเป็นวันจันทร์เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์วันที่ 7 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปลุ้นกันต่อ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เอฟซีแคปทันบ่ค่ะพี่น้อง ทันอยู่ดอกเนาะ เอาวางไว้จักหน่อย วางไว้ พอให้เอฟซีถ้าเพิ่นจะแคปหน้าจอ เพิ่นจะแคปบ่ทัน บอกแต่แคปหน้าจอ หน้าจอแล้วย้ายกระดาษหนีจาก <laughs> บ่ย้ายดอกเนาะพี่น้องเนาะ ติชมมาได้ค่ะ คอมเมนต์มาเนาะ ติเพื่อก่อ แม่นบ่ ติเพื่อก่อกำลังแรงใจจากเอฟซีค่ะ กำลังแรงใจ กำลังใจสำคัญที่สุดเนาะค่ะ ดาดาพารวยค่ะ ดาดาพารวยวันที่ 4 ค่ะ วันที่ 4 วันที่ 4 เข้าไป วิ่ง 7 6 9 เป็น 6 6 เป็น 9 บ่พี่น้อง เพิ่นจับคู่บ่ถืกของดาดาคนสวย ไปใหม่ไปต่อค่ะ ก็ยังถือว่าบ่หลุดเนาะของเพิ่น เข้า 0 ไปเนาะค่ะ วันที่ 2 วันที่ 30 หลุด วันที่ 27 เข้าอยู่ค่ะ สี่งวดหลุดงวดหนึ่ง สองตัวหลุดเนาะค่ะ สองตัวหลุดสองงวด เพิ่นก็เข้าไปอยู่ 7 สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ของดาดา ดาดาคนสวยในช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเนาะ แนวทางของเพิ่น น้อยๆ หาง มาลุ้นต่อค่ะ แนวทางใหม่ของดาดาพารวยเนาะ มาลุ้นต่อ ดาดาพารวยลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 4 สองหางคือเก่าค่ะ เพิ่นกลับให้มา เพิ่นกลับสองหาง 43 12 21 43 34 เนาะค่ะ แล้วก็สามตัวหนึ่งหางค่ะ ของดาดา 234 สี่ตัวค่ะ สี่ตัว พี่น้อง สี่ตัว 1 2 3 4 แนวทางพี่น้องเนาะ นับ 1 ขึ้นไปฮอด 4 ค่ะพี่น้อง ลุ้นกันกับดาดา เอฟซีเพิ่นเป็นจังใด ตามต่อค่ะ ตามวันจันทร์ วันที่ 7 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ มักก็ตามต่อของดาดาพารวยค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะ ทุกคนเนาะ จะขาดบ่ได้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามากดติดตามค่ะ เข้ามารับชมรับฟังเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์ เข้ามากดแชร์ให้ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ดาดาพารวย เอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง เพื่อจะตามต่อ เอา มีเวลาอยู่น้อยหนึ่ง เจ๊ตาจะมาให้แคปหนึ่งได้สอง เจ๊ตามีเวลาอยู่ เอามาใส่ให้แคปค่ะ ให้แคปไว้ลุงส่งกับดาดาพารวย ให้แคปหน้าจอไว้ เพราะว่าเพิ่นมีแต่ผู้น้อย ลุงส่งมีอยู่หกหางเนาะพี่น้อง หกหางกับหกหาง อ.ปอยเปตกับหกหาง ท้ายคลิปค่ะ ท้ายคลิป เอาใจเอฟซี เอาใจเอฟซี คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่สามเซียนดังเพิ่น อ.ปอยเปต ดาดาพารวย ลุงส่งค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซี บ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคน แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ให้มีโชค กลับมาให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ